กินเหล้าต้องกินเท่าไหร่แล้วถึงจะเป่าขึ้นแล้วโดนจับนะครับพอดีมีโอกาสได้ไปนั่งกินกับเพื่อนคุณหมอท่านหนึ่งนะฮะแล้วเพื่อนคุณหมอเขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าต้องกินเท่าไหร่นะถึงจะเป่าแล้วขึ้นนะครับเขาบอกว่ามึงเอาไปทำคอนเทนต์ได้เลยนะครับคุณหมอเขาก็เล่านะครับว่าคนทั่วไปเนี่ยเราจะรู้กันว่าเป่าขึ้น50คือโดนจับถูกไหมครับแต่50เนี่ยมันคือ50อะไรและกินอะไรเท่าไหร่ถึงจะ50วะถูกไหมวันนี้ก็เลยจะมาแพร่มแบบง่ายๆให้ฟังนะครับแบบไม่ลงลึกการคำนวณไม่อะไรเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องตั้งหน่วยขึ้นมาก่อนนะครับก็คือ1 drink นะครับ1 drink นี่คือเท่าไหร่นะครับ1 drink คือ250 บาทนะครับนั่งได้ประมาณ40 นาทีไม่ใช่นะครับ1 drink นะครับปริมาณแอลกอฮอล์1 drink ก็คือเบียร์1กระป๋องลองดูข้างขวดนะ 5% 12 ออนซ์นะครับอันนี้คือ1 drink นะครับเบียร์ไวน์1แก้วนะครับ 12% ไวน์1แก้วคือ1 drink นะครับ1 drink คืออะไรอีกเหล้านะครับ 40% เหล้า1ช็อตอันนี้คือ1 drink นะครับไม่ว่าคุณจะไปผสมอะไรก็แล้วแต่จะเทใส่น้ำใส่โซดาใส่น้ำแข็งไม่ใส่น้ำใส่โซดาไม่ใส่น้ำแข็งไม่ใส่แก้วไม่ใส่เหล้าไม่แดกแม่งละอันนี้คือ1 drink นะครับทีนี้ถามว่าถ้าคุณกินเข้าไป1 drink แอลกอฮอล์จะขึ้นเท่าไหร่นะครับผมมีตารางเทียบมาให้ดูอันนี้แคปเก็บไว้ได้เลยนะแต่จริงๆไม่ต้องแคปก็ได้ผมว่ามันน่าจะจำไม่ยากหรอกต้องดูก่อนนะว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับสมมุติเป็นผู้ชายนะฮะเราดูที่น้ำหนักตัวประมาณสัก 60-70 โลแล้วกันนะครับเอามาตรฐานนะฮะถ้าคุณเป็นผู้ชายน้ำหนักประมาณ 60-70 โลเนี่ยนะครับคุณกินเข้าไป1 drink นะครับเบียร์1กระป๋องเนี่ยจะขึ้นประมาณ25ครับอ่ะถ้าคุณกินเข้าไป2 drink นะครับเบียร์2กระป๋องไวน์2แก้วนะครับก็ประมาณ50ครับตุยพอดีนะครับเพราะว่าเขาตัดเวลาเป่ากันที่50ถูกไหมครับว่าโดนจับไม่โดนจับใช่ไหมครับถ้าเป็นผู้หญิงนะครับคุณเป็นผู้หญิงเอาน้ำหนักเท่าไหร่ดีล่ะสักประมาณ 40-50 แล้วกันนะครับ 40-50 โลนะมาตรฐานก็คือถ้าคุณเป็นผู้หญิง 40-50 โลนะครับกินเข้าไป1 drink นะครับเบียร์1กระป๋องจะขึ้นประมาณ45ครับเกือบตุยนะครับกินเข้าไป2กระป๋องก็คือเรียบร้อยครับ90นะครับทะลุจอไปเลยนะครับทีนี้บอกว่าเอ้าอย่างนี้กินเข้าไปนิดเดียวก็เป่าเกินแล้วสิใช่ครับกินเข้าไปนิดเดียวก็เป่าเกินแล้วครับแต่นะฮะแต่มันมีแต่นิดนึงนะครับก็คือว่าร่างกายเราเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะมันก็ทำการทำงานของมันนะครับคือพอเรากินแอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ยร่างกายมันจะมีการดูดซึมนะครับมีการกำจัดแอลกอฮอล์ด้วยร่างกายของมันเองนะครับพูดง่ายๆก็คือคุณกินแอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ยคุณนั่งโง่ๆ1ชั่วโมงแอลกอฮอล์จะหายไปประมาณ 15-25 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับอ่ะก็คือถ้าคุณเป็นผู้ชายนะฮะคุณกินแอลกอฮอล์เข้าไป1 drink นะครับเบียร์1กระป๋องนะครับแอลกอฮอล์ขึ้นมา25ใช่ไหมฮะคุณนั่งโง่ๆ1ชั่วโมงนะฮะโดยไม่กินแอลกอฮอล์เพิ่มเลยนะครับแอลกอฮอล์ก็จะลดลงจนแทบจะไม่มีเหลือเลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการคำนวณคร่าวๆนะที่คุณหมอเขาบอกว่าใช้ได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเอาไปลองใช้แล้วโดนจับก็ เดี๋ยวเอาเบอร์คุณหมอไปคุยนะครับ